วันนี้เราก็อยู่กันที่เขตเลือกตั้งเขตพระนครนะครับณโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ วันนี้ก็ผู้บรรยากาศการเลือกตั้งนะครับ ผู้คนก็ตื่นตัวนะครับ แล้วก็มาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักเลยครับ รู้สึกอย่างไรกับการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้ก็ดูคึกคักดีนะครับประชาชนและเยาวชนส่วนใหญ่ก็ ออกมากันเลือกตั้งกันเยอะขึ้น
ไม่ได้คาดหวังก็หลังจากหลังจากที่เขาเข้าไปแล้วเราถึงจะเห็นว่าไอ้ที่เขารับปาก ที่เขาออกมาหาเสียงมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ
ครับผม
ครับ
รู้สึกตื่นเต้นดีครับว่าปีนี้ดู ดูเดือดดีครับ
คาดหวังอะไรกับรัฐบาลชุดใหม่บ้างครับ
ก็หวังว่าคงทำตามที่บอก ที่บอกประชาชนไว้
ครับสำหรับบทบาทหน้าที่ของลูกเสืออาสากกตนะครับก็คือหนึ่งก็คือช่วยรณรงค์นะครับในเรื่องของการเลือกตั้งเชิญชวนนะครับประชาชนมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งแล้วก็สองเนี่ยก็คือเราจะช่วยในเรื่องของหน้าหน่วยเลือกตั้งช่วยประชาสัมพันธ์นะครับช่วยดูว่าเลขทะเบียนนะครับในการเลือกตั้งคือเลขอะไรช่วยดูแลผู้สูงอายุนะครับคนแก่ไปที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งครับ
สวัสดีครับผมในนามลูกเสืออาสากกตไม่ทราบว่าวันนี้เพื่อนๆมาทำอะไรกันบ้างครับ
มาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับเช่นการโบกรถ นะครับ
มาช่วยเขาเปิดหารายชื่อครับ
มาช่วยดูแลผู้สูงอายุที่มาทำการเลือกตั้งครับ
แล้ววันนี้เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
ภาคภูมิใจครับ
รู้สึกว่าได้ช่วยเหลือสังคมครับ
เหนื่อยครับแต่ก็ทำเพื่อประเทศครับ
วันนี้ประชาชนก็มาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักนะครับเชื่อเลยว่าบ้านเมืองของเราพัฒนาแน่นอนครับ เด็กชายธีพรอินพรมลูกเสืออาสากต โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรายงานครับ